สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับ Under the Waves อี พี ที่ สิบสาม นะครับ หลังจากที่โดนปลาหมึกยักษ์พังงาบมา พอเจอแมงกะพรุนก็ว้าวุ่นกันมาเลยนะครับ
Oh.
มาต่อกันเลยดีกว่าครับผม
Wait.
เพิร์ล เดี๋ยวไม่
No.
ปล่อย
Let...
ปล่อยพ่อไป
Let me go.
หลอนนะอันนี้ โอ้โห มูลล้าวมาเลย กระจกล้าวมาเลย ล้าวตั้งแต่ก่อนล่วงมาอยู่นี่แล้ว
Oh. Oh, no.
นี่มันปลาหมึก หมึกกล้วย
No, no. No.
อ๋อ หมึกกล้วยหรือหมึก ยักษ์หมึกกล้วย
Oh, shit. Shit. Shit.
อ๋อ ตาย ตายตาย
Shit.
อย่าบอกนะต้องว่ายกลับอะ
Okay, come.
นึกถึงการฝึก
Come on now.
มีกล่อง ซ่อมอยู่ที่ตัวนะ
Remember the training.
อันนี้ สงสัยจะไม่ให้เราใช้ โหแย่เลย
Oh. Oh, no.
ต้องว่ายเอาเนี่ยนะ
No, no. No. Well, this is...
เออ นี่มันแย่มากโอเค
This is bad. This is bad.
เออ
Okay.
โอเค ไม่โอเคเท่าไหร่นะ
Stay calm.
ใจเย็น หายใจลึกๆประหยัดออกซิเจน
Deep breaths.
เฮ้ย มันว่ายขึ้นไปข้างบนไม่ได้
Conserve oxygen.
โอ้ my god แมงกะพรุนพวกนี้คืออะไร โอ้ ใช้สแกนไม่ได้ด้วย ใช้โซน่าไม่ได้ อันนี้คือให้ว่ายไปไหน ว่ายไปไหนอะว่ายไปไหนอะว่ายไปหาแสง ว่ายไปหาแมงกะพรุนตัวนั้น
What is that?
นั่นอะไรน่ะ
That looks like
ดู นั่นดู เหมือน
a life module.
เครื่องยังชีพของจริง
An actual.
ที่ความลึกนี้ไม่มีสถานี เลยมัน
There aren't many stations this deep.
ตกลง มาเพราะถล่มหรืออะไรสักอย่าง
Must have come down on a landslide or something.
แน่ๆ ไหนคือเครื่องยังชีพวะ นี่ดิ เออ ว่ายเลยไปนู่น อ้าว แล้วไปไหนต่อ เอ๊ะ ยังไงสิ ยังไงครับ จะจบเรื่องนี้ยังไงที่นี่ ต้องให้เราว่ายเข้าไปในถ้ำนี่เหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรเลยนี่ อ๋อ เราว่ายผิดทางเอง กลายเป็นนักสำรวจถ้ำ เก่งเกินไปนะ ว่ายน้ำในถ้ำได้ด้วย อุ๊ย ต้องไปทางไหนเนี่ย ต้องลงข้างล่างหรือเปล่า ไม่น่า ไหนแมงกะพรุนว่ายได้เร็วสิ อุ้ย ตกใจเดี๋ยว โอ้โห ขนลุกเลยตัวเบลอ เดี๋ยวก่อน ไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วย อะไรครับเนี่ย นี่คือไททัน ไอ้นี่มันรูปปั้นนี่ อะไรล่ะเนี่ย
Holy shit.
ให้ตายเถอะ นั่นมัน อะไร
What is that?
นั่นอะไรน่ะ
Are those
โอ้
eyes forward?
ไป มองไปข้างหน้า
Eyes forward.
มองไปข้างหน้า
Keep moving.
เคลื่อนต่อไป อะไรวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวก่อน เข้าไปในปากเหรอ เกียร์บอกนะว่าต้องว่ายเข้าไปในปาก ตัวที่อ้าปากอยู่นี่ อุ้ย อ่ะ ได้ หรือว่ายังไง โอ้ ข้างบนนี่ก็มีตัวจ้องอยู่ เอ้า มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหรอวะ ไม่ไม่ไม่ โอ้โห นี่ขนลุกอยู่นะเนี่ย เอาจริง แล้วทำไมเราต้องว่ายเข้าไปในปากด้วย
Oh,
โอ้ ไอเวน
fuck. Oh, God.
โอ้ พระเจ้า ฮะ แล้ว ว่ายเข้ามาแล้วยังไง ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง เอาว่ายต่อไปเรื่อยๆ อะไรนะ มีซี่โครงด้วยเหรอเนี่ย มันเป็นก้อนหินนะเนี่ย โอ้โห เออ
Whales. A whale
วานสุสานวาน
graveyard.
An entire ecosystem
ทำไมตอนหลังๆมันหลอนวะ ทั้งระบบนิเวศสิ่งมีชีวิต
centered on a single being.
เดียวเป็นจุดศูนย์กลาง มีสิ่งมีชีวิตเดียวเป็นจุดศูนย์กลาง
Even in death,
แม้จะตาและแม้จะเป็นตอนตาย
Emma...
เอมม่า
Emma told me.
เอมม่าบอกฉันว่า
Their bodies,
ศพของพวกมัน
when they die,
เวลาพวกมันตาย
they
จะปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
release their gases.
และเก็บกักไว้ใต้มหาสมุทร
Carbon dioxide, trapping it in the deep.
แล้ว
The cycle.
วงจรความตายและชีวิต
Death and life.
เดี๋ยว
What?
ที่นี่
What is this place?
ที่นี่มันอะไรกัน นั่นน่ะดิ มันอะไรกัน งงไปหมดแล้ว สแตนงงผมก็งงครับ ทุกคนงงไหม อ่ะ ว่ายไปไหนเนี่ย สรุปได้กลับบ้านไหม อันนี้ หรือว่าอันนี้เป็นความเชื่ออะไรสักอย่าง อ้าว นี่ที่ไหนบ้าน บ้านในฝันอีก
Where am
ฉันอยู่ที่ไหน เออ งงไปหมดแล้วเนี่ย ฝันซ้อนฝันเหรอ Inception เหรอ ไม่มีทางบ้านเราฉันกลับมาได้
This can't. Our house.
แต่แบบจมน้ำนะ
How did I? Pearl.
เพร์ล หนู
You're...
หนูยังอยู่ที่นี่
You're still...
เดี๋ยวนะ
here.
สรุปว่าเพร์ลตายได้ยังไงก่อน อืม ไหน ดูสิ
Okay, you.
โอเคหนู
Think you've about worn out that armchair.
หนูน่าจะ นอนจนเก้าอี้ตัวนี้แทบพังละ
Let's get out of here.
ออกไปจากที่นี่กันเถอะ ฮึบ ออกไปจากที่นี่ ออกไปข้างนอกเหรอ ไม่ใช่ทางประตูเหรอ ทาง
Uh,
บันไดวะ หนูโต ขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อ
when did you get so big,
ไหร่กัน
huh?
ฮึ
Up the wooden hill to Bedfordshire.
ร้องเพลงเฉย
Up the wooden hill to
ห้องลูกอยู่ไหน
Bedfordshire. Mm. Mm.
ทางเดิน ซับซ้อน
Here we go.
นี่ไง ไปกันเถอะ
Daddy?
พ่อจ๋าหนู หนูทำไม
Had a good day.
เป็นวันที่ดี
There we go.
ถึงแล้วครับ พัสดุมาส่งสาวน้อยขี้เซาหนึ่งคน
Package delivery. One sleepy girl.
อืม
<sighs> Better?
อืม ดีกว่าไหม อืม ดีกว่า หนาวจัง
Let me close the window.
เพอจมน้ำตายเหรอ เดี๋ยวพ่อปิดหน้าต่างให้นะ อ่ะปิดหน้าต่างสิ อะไรล่ะเนี่ย มองเห็นอะไรไหมข้างนอก
Under the covers now.
ห่มผ้าซะนะ
Okay, Daddy.
ค่ะพ่อจ๋า
Wait, where's Lumiere?
เดี๋ยว แล้วลูเมียอยู่ไหน
Daddy, I can't find Lumiere.
พ่อจ๋าหาลูเมีย ไม่เจอ นี่ลูเมียอยู่นี่
Hey, hey, hey.
เฮ้เฮ้ เฮ้
Can't have gone that far.
ด้วยขาเล็กๆแบบนั้นเขาไปไหนไม่ได้ไกลหรอก
Not with those little legs of his.
ไม่ต้องห่วง
Don't worry. I'll find him.
พ่อตามมาหาเอง เ จอละ
There you are.
อยู่นั่นไง
Been on quite the journey together, eh?
เดินทางด้วยกันมาไกลเลยเนอะ
Huh.
อืม ขอบใจที่มาส่ง
Thanks for the ride.
อ่ะ เอาไปให้ลูก
Found him.
เจอตัวเขาแล้ว
Think he was making a break for it.
คิดว่าเขาน่าจะพยายามหนี
Maybe he was trying to find you,
บางทีเขาอาจจะกำลังตามหา พ่ออยู่ก็ได้งั้น
so you can tell us a story?
เล่านิทานให้ฟังให้เราฟังได้ไหมคะ
Okay. <laughs>
โอเค ฮะ โอ เคงั้นเรื่องอะไรดี
Okay, what'll it be?
The whale song.
บทเพลงแห่งวาฬ อ้าว นิ่งนานจังอะ ทำไมไม่เล่าสักที ฮะ หึ อย่าบอกนะ ว่าบั๊ก ทำไมค้าง อ๋อ ต้องไปหยิบหนังสือ
All right, love. All right.
ก็ได้ที่รัก เอาละใจเย็นก่อนนะ
Settle down. The Whale Song.
บทเพลงแห่งวาฬ
Once upon a time,
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีลูกวาฬน้อยตัวหนึ่ง
there was a baby whale.
เจ้าตัวน้อยแสนน่ารักมีน้ำหนักจากหัวจรดหางรวม
A cute calf, roughly three tons from head to tail.
เกือบสามตัน
His mother
แม่ของ เขาตัวใหญ่กว่าเขามากมาย
was a different beast entirely, over thirty meters long
เธอ ยาวสามสิบเมตร
and seventy tons of love so motherly.
แม่ ผู้แสนรัก ลูกหนักถึงเจ็ดสิบตัน ลูกวาฬน้อยมีขนาดที่ไม่ใกล้เคียง
The whale calf,
เลย เขา
not even close to her,
สงสัยจึงเอ่ยถามแบบไม่ รีรอ
worried without delay.
แม่จ๋า ถ้าแม่จากไปแล้ว
Mummy, when you are gone,
ผมจะเป็นยังไงฮะ
what will I become?
แม่ของเขา ตอบกลับอย่างอ่อน
Its mother would gently say, I will always be close to you.
โยน แม่จะอยู่กับลูกเสมอ
It was not a terrible lie to start,
เธอไม่ได้โกหกเลยแม้แต่น้อย
because our dead keep on living here,
เพราะผู้ล่วงลับจะยังคงมีชีวิตอยู่ที่นี่ในใจของพวกเรา
in our heart. But it wasn't fair for the baby whale,
แต่ลูกวาฬน้อยหาได้พอใจใน คำตอบ
who had seen his father died from a harpoon's travail.
เขาเห็นพ่อตายด้วยบาดแผลอันแสนสาหัสจากฉมวก
He asked again,
เขาจึงเอ่ยถามอีกครั้ง แล้วป้า ป๋าไปไหนล่ะฮะ
So where has Papa gone?
แม่ของเขาจึงสูด
His mother took a deep breath and replied, heads on,
หายใจเข้าลึก และตอบเขาอย่าง ตรงไปตรงมา เขายังอยู่ ที่นี่
He is still here. His soul is swimming next to us,
วิญญาณของเขายังคงว่ายน้ำเคียงข้างเราไม่ใกล้ไม่ไกล
far and near.
Then she added,
จากนั้นเธอจึงพูด ต่อว่า
I will bring you to a place without lies, a place without pretty sights.
แม่จะพาลูกไปยังสถานที่แห่งความเป็นจริง
Always remember this,
มันไร้ซึ่งสิ่ง สวยงาม
and you will move on.
จดจำสิ่งนี้ไว้ แล้วลูกจะสามารถก้าวผ่าน มันไปได้
On the beach,
บน ชายหาดมีศพ
where many corpses lie,
มากมายเรียงราย
whales in decomposition,
ศพวาฬกำลังย่อยสลายผิวหนังแห้งกรัน
skin dry,
มันสำรอกลูกบอลพลาสติกที่ใช้ทำหมอนออกมา
regurgitated balls of plastic for pillows. The calf's eyes got wet,
น้ำตารื้น ขอบตาของลูกวาฬในทันที
and before long,
น้ำตา อุ่นใสหลั่งริน
tears flowed, warm and clear.
หัวใจของเขาหนักอึ้ง เขาเริ่มขับขานบทเพลง
His heart heavy, he started a song,
ด้วยความเศร้าโศกจับใจ
sorrowful and sincere. From the baby's ache,
ด้วยความเจ็บปวดของวาฬน้อย
out of the waves, a miracle happened.
ปาฏิหาริย์จึงได้บังเกิดท่ามกลางคลื่นทะเล
The air started to vibrate,
เกิดแรงสั่นสะเทือนทั้งดินฟ้าอากาศ
the ground to shake. One of the still bodies rose
หนึ่งในร่างที่แน่นิ่งอยู่นั้นลอยขึ้น
and widened.
ขยายออก และบุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์
Despite the waste and the rubbish,
หยอกหยอก แม้ว่าจะมีขยะและสิ่งปฏิกูล
against the fragile cycle,
ซึ่งขัดต่อวงจรอันเปราะบาง
death was ascending
ผู้ล่วงลับกลับลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
to the sky, across eternity's threshold.
ข้ามผ่านประตูสู่ความเป็นนิรันดร์ไป
Then death would fall down
จากนั้นผู้ล่วงลับก็ล่วงลง
to feed the earth,
มาเพื่อหล่อเลี้ยงโลก
continuing
ดำเนินไปเป็นวัฏจักรที่ไม่สิ้นสุด
a never-ending cycle in which we always
ซึ่งทำให้เรายังมีวันพรุ่งนี้เสมอ
find a morrow. Okay, love.
โอเคที่รัก ได้เวลานอนแล้ว
Time for bed.
No, Daddy, please. It's
ไม่พ่อจ๋าได้ โปรดมัน
it's so cold down here.
ข้างล่างนี่หนาวมาก
And lonely.
และเหงาด้วย
Stay,
อยู่กับหนูได้โปรด
please.
Oh, God.
โอ้พระเจ้า ลูกรัก
Sweetheart.
พ่อไม่รู้ว่าพ่อจะ สามารถ
I don't know if I can.
ฉันจะอยู่ที่ นี่ได้จริงๆเหรอ
Could I really stay?
เอมม่า ลูกน้อย
Emma. The baby.
เพิร์ล
Pearl's
อยู่ที่นี่
here.
เธออยู่ที่นี่ตรงนี้
She's... She's right here. I can't just leave.
ฉันไปไม่ได้ ใช่ไหม
Can I?
หรือควรต้องไป
Should I? Emma needs me.
เอมม่าต้องการฉัน
I
ฉันต้องการเธอ
need her.
อ่า แล้วทีนี้ทำยังไงต่อล่ะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรบอกเลย ต้องไปไหนต่อเอ่ย หน้าต่างก็ไม่ใช่ ประตูนี้หรือเปล่า หัวเตียง ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ ประตูนี้ มันเปิดไม่ได้ด้วย ชนเก้าอี้
No, I have to stay.
ไม่ ฉันต้องอยู่ ฉันจะไม่ยอมเสียลูกสาวไปอีก
I won't lose my daughter.
ไม่อีกแล้ว
Not again.
อ๋อมีมีเลือกสองทางแน่เลยพ่อ
I... I'm sorry,
พ่อเสียใจ ลูกรัก
sweetheart.
พ่อ แม่จ๋าต้องการพ่อ
I've... Mummy needs me.
คนเราต้อง move on ครับ
We're having a...
เรากำลังจะมี ก็ต้องการกันและ กัน
We need each other.
Hmm.
อื
I love you, Daddy.
ม หนูรักพ่อนะ พ่อจ๋า โอ้ เศร้าอ่ะ
I
พ่อ
miss you. I'll always miss you.
คิดถึงหนู พ่อจะคิดถึงหนูตลอดไป
Always.
โห จากลาแบบเจ็บปวด โอ้ my god อันนี้โดน โดนมาเจอเราใช่ไหม เพราะว่านายหลอนยังไงล่ะ สแตน ชัวร์เลยที่เจอ ที่เจอเพิร์ลนี่หลอน ว่ายังไงกลับขึ้นเรือแล้วเว้ย โอ้ กลับขึ้นมาถึงเรือ แล้วยังไงต่อ ยังใส่ตีนเป็ดอยู่อีกเหรอ ท่าเดินนี่ ไหนยังไง เรื่องมันเป็นยังไง โอ้ ชมวิวที่หัวเรือ ไหนอยากเห็นหน้าทิมวะ คิมอยู่ไหนวะ อันนี้คือรูป เอมม่าและเพิร์ล
Goodbye,
ลาก่อนสาวน้อย
sweet girl. My pearl.
โหเจ็บปวดว่ะ เพิร์ลของพ่อ โอ้จบ จบแล้วนะทุกคน เย้ เย้ จบแล้ว
My daughter died
ลูกสาวของฉัน ตายไปเมื่อสามปีก่อน
three years ago. Seems like hardly any time at all.
มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากและแสนยาวนาน
And an eternity. It was her laugh
สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือการที่เสียงหัวเราะของเธอหายไป
that hurt most. Its absence.
Like when she'd jump onto our bed on Saturday mornings.
เช่นเวลาที่เธอกระโดดขึ้นเตียงของเราในเช้าวันเสาร์
When Emma
เวลาที่เอมม่าย่อง
sneak up behind her, lift her overhead.
เข้าไปข้างหลัง และยกเธอขึ้นสูงบน หัว
The house was
บ้านดูว่างเปล่า
empty
เมื่อไม่มีสิ่งนั้นอีกต่อไป
without it. But I still hear it.
แต่ฉันยังคงได้ยินทุกวัน
Every single day.
ตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว
It's mine now. And I guess that's the point.
และฉันคิดว่านั่นคือประเด็นชีวิตคือซีรีส์เรื่องยาวของการ
Life is one long series of partings.
พรากจาก
But no one ever really leaves.
แต่ไม่เคยมีใครจากไปเลยจริงๆ พวก เขาก้าวเดินต่อไป
We move on,
โดยรู้ดีว่า
knowing we carry them with us.
พา พวกเขาไปด้วย
Pearl is with me now.
ตอนนี้เพร์ลอยู่กับฉันแล้ว ฉันจะ รักเธอ
I will love her for as long as I love anything.
ตราบ นานเท่านาน
But for the first time in a long time,
แต่นี่เป็นครั้ง แรกตลอดเวลาอันยาวนาน
I feel
ที่ฉันรู้สึก อืม โล่งอกเป็นอิสระ
unburdened, free. Like I don't have to run from the future.
เหมือนฉันไม่ต้องวิ่งหนีจากอนาคต
I have to let her go.
ฉันต้องปล่อยเธอไป แต่เธอจะไม่มีวัน เลือนหายไปจากความรู้สึก
But I'll never leave her behind. Because none of us
เพราะว่าพวกเราไม่มีใครโดดเดี่ยว
are alone.
ไม่เลย
Not really. Pearl,
เพร์ล
I love you.
พ่อรักหนูนะ จบครับ โอ้โห จบบริบูรณ์ <laughs> โอ้ my god โอ้โห เกม อืม พูดยังไงดีครับ มันเนื้อเรื่องดีมากเลยอะเกมอะ เนื้อเรื่องดีภาพดี แต่ว่าตัวเกมมันอาจจะเนิบๆนิดหน่อยนะ มันเป็นแค่การสำรวจนู่นสำรวจนี่อะ ทำภารกิจที่แบบ ไม่ค่อยยาก ไม่ยากเลยแหละ นะครับ แต่เกมมีซับไทยนะ ซับไทยดีมาก ยกนิ้วให้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูฉากจบอีกแบบหนึ่งนะครับ ของ Under the Waves นะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกอยู่กับ Pearl ที่ใต้ ใต้เบะเบะเบะที่ใต้น้ำนะครับ
I can't just leave. Can I?
เอาละครับผมมาดูกันครับว่า
Should I?
ทางเลือก
Emma needs me.
อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
I
จะเป็นยังไงครับ ถ้า เกิด
need her.
เราเลือกอยู่ที่นี่นะ
No, I have to stay.
ออกครับ ไม่ ฉันต้องอยู่ที่นี่นะครับ มันนี่คือนี่คือออก
I won't lose my daughter.
กับ เลือกอยู่กับเพร์ลนะครับ
Not again.
มาดูกันครับว่าถ้าเกิดเลือกอยู่กับเพร์ลจะเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะที่รัก
All right, sweetheart.
พ่อจะอยู่ พ่อจะอยู่ที่นี่ เอาครับ ถ้าเกิดเลือกอยู่กับเพร์ล จะเป็นยังไงนะครับ
I'll stay. I'll stay.
นี่ครับ เลือกอยู่กับเพร์ลที่นี่
I won't leave you.
พ่อจะไม่ทิ้งหนูไป
Not again.
ไม่อีกแล้ว โอ้ เลือกทางไหนก็เศร้านะ ออกซิเจนหมด อ๋อ พ่อจะไม่มีวันทิ้งหนูไปอีก
I'll never leave you again.
อืม อ๋อ หายใจไม่ออกแล้ว
No.
ไม่รอดนะอันนี้ นี่ปลาวาฬหลังคอมใช่ไหม ปลาวาฬหลังคอมมาทำไม ก็คือเราถูก เราถูกวันหลังคอมเขมือบเข้าไปแล้วอะไรเงี้ยแหละ อ้าว ทะเลทราย สำลัก สำลักมาเลย นี่มันทะเลทราย
Where?
นี่ยังฝันอยู่หรือเปล่า ที่ไหน
How did I
ฉันมาที่นี่ได้ยังไง
get here?
นั่นน่ะสิ อ๋อ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ฝันแน่นอน มันมีโครงกระดูกปลาวาฬอยู่เลย ซากเรือด้วย มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย ฮะ เอ็งฝันแน่ๆ ไม่แล้วให้ไปไหน ให้เดินไปไหนเนี่ย ให้เดินไปไหน อย่าบอกนะว่าให้ยังมีขวดพลาสติกให้เก็บอีกอะ ไอ้บ้าเอ้ย เอ้า ยังอุตส่าห์เก็บเศษพลาสติกอีกนะ บ้าจริง จะเป็นคนรักอนุรักษ์ธรรมชาติขนาดนั้นได้ยังไง ฮะ ยังจะเก็บอีก <laughs> พอพอพอเสียเวลามาก ไปเดินไปดู เพร์ลกันดีกว่า นี่น่าเป็นเพร์ลหรือเปล่า ใช่สิ ตัวเล็กเชียว อะไรน่ะ
What?
เพร์ล เพร์ล
Pearl.
เพร์ลอย่างนั้นเหรอ
Pearl?
เพร์ล จริงๆอยู่นะ
Daddy's here.
พ่อจ๋าอยู่นี่ โอ้
Oh,
สาวน้อย
my.
ที่แสนน่ารักของพ่อ โอ้
Oh, my
ลูกรัก เพร์ล
sweet
พ่ออยู่นี่
baby.
สาวน้อย พ่ออยู่นี่
Oh, my love.
<laughs>
Pearl.
ก็คือใส่ชุดนี้ตลอดกาลนะ
I'm here,
ชุดดำน้ำ
sweet girl.
I'm here.
เออ ก็คืออารมณ์เหมือนติดอยู่ในความฝันตลอดกาล
Life is a cycle
ตุยไปด้วยกัน
of comings and goings,
ชีวิตคือวงจรแห่งการลาจาก
a wheel rimmed with highs
วงล้อที่หมุนไปพร้อมเรื่องราวทั้งดีและร้าย
and lows,
ค่อยๆหมุนผ่านไปช้าๆสู่วง
one passing slowly to the next.
ล้อถัดไป
Life
เกิดขึ้น
follows death,
และดับไป
follows life,
เกิดขึ้น แล้วดับไป
follows death. One can't exist without the other.
สิ่งหนึ่ง ไม่อาจคงอยู่ได้หากไร้อีกสิ่งหนึ่ง
Oil,
น้ำมัน
the Earth's past,
อดีตของโลกทำให้อนาคต
making its future
เป็นไปได้
possible. The lights of the future
แสงสว่างของอนาคตถูกสร้างขึ้นจากการทำลายอดีต
built on the destruction past. But I might stay here
แต่ ฉัน
a while.
อาจจะอยู่ที่นี่อีกสักพัก เหนี่ยวรั้งวงล้อนั้นไว้
Put my hand on that wheel.
ให้มันช้าลงจนหยุดหมุนไป
Let it slow and stop. Life
เกิดขึ้น
follows death,
และดับไป แล้วเกิดขึ้นใหม่
follows life, except when it doesn't.
เว้นแต่เมื่อมันไม่เป็นเช่นนั้น จบครับ
I love you.
พ่อรักลูกเพร์ล มีต่ออีกไหม คงไม่มีพูดต่อแล้วมั้ง เสียงลงน้ำ อ๋อจบครับ อันนี้จบจริงๆ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชม Under the Waves นะครับ จนมาถึงตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ อี พี แรกจน อี พี สุดท้าย หรือว่าใครที่ผ่านเข้ามานะครับผม จบแล้วนะครับผมสำหรับ Under the Waves ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ผิดพลาดประการใดผิดพลาดตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เอาไว้พบกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับ Under the Waves สวัสดีครับผม